Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
MEILINDA จัดงานเปิดตัว Chiffon Ribbon Collection โดยมิ้ม รัตนวดีร่วมเผยสไตล์สาวหวานพร้อมโชว์สุดพิเศษจากศิลปิน PERSES กับกิจกรรม เอ็กซ์คลูซีฟ เพียบ MEILINDA เครื่องสำอางสัญชาติไทยที่มีประสบการณ์และอยู่ในวงการเครื่องสำอางมามากกว่า 25 ปีมีการสะท้อนตัวตนและถ่ายทอด DNA ของแบรนด์ได้อย่างลงตัวด้วยความตั้งใจในการสร้างสินค้าออกมาด้วยความรัก ตามสโลแกน Made with Love และในคอลเลกชัน Chiffon Ribbon นี้ต้องการสื่อถึงของขวัญที่สวยงาม ที่เราตั้งใจมอบให้กับลูกค้าคอลเลกชัน Chiffon Ribbon นี้แบรนด์ MEILINDA ได้ทำแพ็กเกจจิ้งดีไซน์สำหรับฝาและตลับขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะ เพื่อสื่อสารถึงแนวคิดตามสโลแกน Made with Love ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้จริงๆ คุณพงศธร ลดาสุวรรณกุลผู้จัดการทั่วไปบริษัท MD International Cosmetic ประเทศไทย จำกัดกล่าวว่า MEILINDA เราเป็นแบรนด์เครื่องสำอางไทยที่ยกระดับสินค้าให้มีคุณภาพเพื่อพร้อมสำหรับทุกการแข่งขันในตลาดเครื่องสำอางมากขึ้น โดยมุ่งเน้นให้ทุกคนได้ใช้สินค้าคุณภาพดี ในราคาที่จับต้องได้พร้อมตอกย้ำแรงบันดาลใจในความใส่ใจและความตั้งใจส่งต่อไปยังผู้บริโภค MEILINDA ยังคงพัฒนาและเติบโตไปอย่างชัดเจน ด้วยกลยุทธ์การตลาดที่มาจากความพิถีพิถันในการคัดเลือกสูตรและเฉดสีโดยมาจาก insight ความต้องการของกลุ่มลูกค้าโดยที่แต่ละเฉดได้ผ่านการวิเคราะห์เทรนด์สีผิวและไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่ม Gen Z และ First Jobber เพื่อให้ตรงความต้องการที่ใช้งานง่ายอีกทั้งยังสามารถปรับได้หลากหลายลุคในชีวิตประจำวันอีกด้วย คุณนิพัฒน์ ธาลดาสุววรนกุลผู้จัดการฝ่ายการตลาดและผลิตภัณฑ์ บริษัท MD International Cosmetic ประเทศไทย จำกัดเผยถึงผลิตภัณฑ์ในคอลเลกชันนี้ว่า สินค้าคอลเลกชันนี้ประกอบไปด้วย Chiffon Ribbon Blush Chiffon Ribbon Highlight Chiffon Ribbon Contour และ Chiffon Ribbon Eye Palette ที่สามารถตอบโจทย์สาวๆ ให้มีความมั่นใจในการแต่งหน้าในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน โดยมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์ดังนี้ 1. Chiffon Ribbon Blush จำนวน 2 palette 4 เฉดสีที่ออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งแบบเดี่ยวๆ หรือสามารถใช้งานปัดร่วมกันได้ เพื่อสร้างลุคหลากหลายได้ใน palette เดียว เนื้อบางเบาแต่อัดแน่นไปด้วย pigment ที่ให้สีชัดเจน แต่ยังคง blend ให้ฟุ้งได้ง่ายมือใหม่ก็ใช้ได้ไม่โป๊ะมือโปรก็ใช้ blend ไล่เฉดได้ palette โทนสี cool tone warm tone ปัดแล้วแก้มป๊อปขึ้นแก้มเด็กสีสวยปัดแบบ layer ปัดตามจุดต่างๆ หน้าแก้ม ปลายจมูก ปลายคาง 2. Chiffon Ribbon Highlight จำนวน 1 palette ไฮไลท์ 4 เฉดสีในตลับเดียวครบทั้งโทนชมพูฟ้าขาวคริสตัลและทองเหมาะสำหรับการไฮไลท์ทั่วใบหน้า เนื้อ shimmer ละเอียดสูง ultra fine glow สะท้อนแสงให้ความเป็นธรรมชาติไม่วาวจนเกินไป blend ง่ายเบลอรูขุมขนเหมาะสำหรับผิวทุกประเภทรวมถึงคนที่มีรูขุมขนกว้าง finish แบบผิวสุขภาพดีออกแบบเฉดสีเพื่อ match ได้กับทุกโทนผิวสามารถผสมเฉดสีเพื่อปรับโทนให้เข้ากับเมคอัพซึ่งช่องไฮไลท์สีฟ้าเป็นนอจุดขายของ palette นี้ปัดได้ทั้งแบบเดี่ยวๆ หรือสามารถใช้งานปัดร่วมกันได้ เช่นปัดสีฟ้าชมพูผสมกันจะได้ไฮไลท์สีออกม่วงๆปัดตามบริเวณจุดต่างๆ ที่ต้องการให้มีความป๊อปความพุ่งเช่นหัวตา สันจมูก กระจับปาก โหนกแก้ม 3. Chiffon Ribbon Contour จำนวน 1 palette palette contour ครบทุกเฉดสำหรับการสร้างมิติทั่วใบหน้า ประกอบไปด้วยแป้งไฮไลท์สีขาวเนื้อ matte สำหรับปัดสร้างแสงเงาเฉพาะจุด ไปจนถึง contour สีน้ำตาลอมเทาน้ำตาลกลางและน้ำตาลเข้มสำหรับการ contour กรอบหน้าหรือจมูกได้อย่างชัดเจน เนื้อแป้งละเอียดพิเศษ blend ง่ายไม่เป็นปื้นช่วยปรับโครงหน้า โดยไม่ทิ้งขอบชัด เป็นธรรมชาติใช้ได้กับทุกโทนผิวโทนสีออกแบบให้เป็น Universal Tone ที่ใช้ได้ทั้งผิวโทนเหลืองหรือผิวโทนชมพูเป็นเฉดสี contour ที่ไม่ติดเทา ไม่ติดแดง ไม่ติดส้มจนเกินไป การแต่งหน้าจะ complete มากขึ้นมิติของใบหน้าจะเปลี่ยนไปถ้าใช้ไฮไลท์ contour ใช้ได้ตั้งแต่มือใหม่จนถึงมือโปรเป็นตลับที่คุ้มมากๆ 4. Chiffon Ribbon Eye Palette จำนวน 4 palette palette อายแชโดว์9เฉดสีใน 1 palette คัดสรรโทนที่ตอบรับกับเทรนด์โทนสีสำหรับปี 2025 เพิ่มความ create ให้กับการแต่งหน้า สามารถแต่งตาได้หลายลุคครบในตลับเดียวเนื้อสัมผัสฟุ้งลื่นเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่เป็นแป้งแม้ใช้มือหรือแปรงค่ะ เบอร์ 1 All Thai Guitar palette glitter ล้วนเนื้อ glitter shimmer วาวละเอียด เป็น palette ที่รวม glitter หลากหลายโทนสีใน palette เดียวกัน เบอร์ 2 Nature Run Life โทนนูดกลางพีชอุ่นใส Everyday หรือ soft glam มีทั้งสีเบจ สีพีช และสีน้ำตาล เบอร์ 3 Sweet Lavender โทนม่วงชมพูโทนสี winter น่ารักปนหรูตั้งแต่โทนสีชมพูอ่อนชมพูเข้มและม่วงพลัม เบอร์ 4 Berry Meonry โทนชมพูแดงเบอร์รี่ให้ลุคสดใสฟาดฟาดหรือ soft rose มีตั้งแต่ชมพูอ่อนเบอร์รี่เข้มแดงไปจนถึง glitter ม่วงชมพูตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา MEILINDA ได้มีการคิดค้นพัฒนาสินค้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วยความเข้าใจความต้องการด้านความงามที่หลากหลาย และมุ่งเน้นถึงความสำคัญของทั้งฟังก์ชันและไลฟ์สไตล์ตลอดถึงความปลอดภัยจนสามารถครองใจผู้บริโภคได้อย่างเหนียวแน่นเสมาอามา โดย Chiffon Ribbon Collection นี้แบรนด์ MEILINDA ได้นำความใส่ใจและความตั้งใจส่งต่อผ่านสินค้าไปยังผู้บริโภค ให้แต่งหน้าได้อย่างมั่นใจตามที่ใจต้องการ สอดคล้องกับ Key Message ที่ต้องการสื่อสาร ในงานครั้งนี้ถือเป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกที่สุดแสนยิ่งใหญ่ของแบรนด์ MEILINDA โดยมีนักแสดงสาวอย่างมิ้มรัตนวดีวงทองสาวรุ่นใหม่ที่มีสไตล์และคาแรคเตอร์อันเป็นเอกลักษณ์พิเศษสมกับคอนเซปต์ Chiffon Ribbon วันนี้มิ้มแต่งหน้ามาด้วยผลิตภัณฑ์ของ MEILINDA ในคอลเลกชัน Chiffon Ribbon ซึ่งวันนี้ก็มาในลุคใสๆชอบทุกสีในทุกๆ palette เลยค่ะเพราะสามารถแต่งได้หลากหลายแนวเลย จะออกงานหรือไปเที่ยวสบายๆปอรับใช้กับทุกลุคได้หมดเลยค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้ก็เข้ากับสไตล์การแต่งตัว และก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันทั้งทำงานและเรียนหนังสือของมิ้มอีกด้วย เมคอัพไปเรียนก็สวยแบบเด่นๆไม่ร้อนแรงมากไปนักด้วยเรียกว่าเป็นเมคอัพที่นอกจากจะเพิ่มความสวยให้มิ้มแล้วยังสร้างความมั่นใจให้มิ้มอีกด้วยค่ะ มิ้มกล่าวภายในงานยังพบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน PERSES ที่เรียกเสียงกรี๊ดห้างแตกให้กับลานลิฟต์แก้วเซ็นทรัลเวิลด์อย่างสนั่นหวั่นไหวอีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษจากศิลปินให้กับเหล่าแฟนคลับ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมาย อาทิเช่นถ่าย photo booth รับโยเกิร์ตจากโยเกิร์ตแลนด์ makeup station ที่จัดเต็มให้ได้ทดลองสีจริงอย่างจุใจครบทุก palette จาก MEILINDA Chiffon Ribbon Collection
เราตั้งใจที่จะนำสินค้าที่เราแบบพัฒนามาเป็นอย่างดีมาให้ลูกค้าแล้วก็ทุกคนน่ะได้สัมผัสความเป็น MEILINDA ได้มากขึ้นในงานนี้ผ่านตัวสินค้าครับ
สำหรับคอลเลคชันนี้จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไหมครับ
สำหรับคอลเลกชันนี้แนวคิดมันเริ่มมาจากการที่เราเห็นเทรนด์สีของในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้มันมีทั้งเทรนด์ cool tone warm tone เทรนด์ neutral ต่างๆอะไรเงี้ยครับเราก็มีความคิดว่าเราอยากจะทำสินค้าขึ้นมาสักคอลเลกชันหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถหยิบคอลเลกชันนี้ขึ้นมาตัวเดียวแล้วสามารถที่จะแต่งหน้าทุกโทนออกมาได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องแตกลายออกมาว่าไปซื้อโทนสีนั้นสีนี้แล้วก็สามารถจบได้ในคอลเลกชันเดียวครับ
แล้วตอบโจทย์สาวๆยังไงบ้างคะสำหรับ
ยังไงบ้างเพราะ Gen Z อะไรอย่างนี้ด้วย
ครับสำหรับ คอลเลกชันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยเนื่องมาจากว่าเราอะซุ่มเก็บข้อมูลเนาะว่า โทนสีที่ไหนที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น cool tone warm tone หรือว่าเป็นโทน neutral แล้วพอเราออกตลาดมาเนี่ยมันถูกจริต Gen Z มากๆเลยเพราะว่า Gen Z อ่ะมีเหมือนกับเขาจะแตกความจินตนาการในการแต่งหน้าของเขาออกมาอย่างเงี้ยครับว่าเขาอยู่ใน โทนสีประมาณนี้อยู่ในสายประมาณนี้เขาอยากแต่งหน้าเป็นแบบไหนสินค้าเราอะสามารถตอบโจทย์ได้ทุกการแต่งหน้าเลยครับ
อย่าง plan หรือว่าการตั้งเป้าไว้สำหรับปีนี้จะไปถึงไตรมาสสุดท้ายแล้วมี plan ตั้งเป้าอะไรไว้ขยายยังไงบ้าง
สำหรับปีนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะเติบโตจากในปีที่แล้วเนี่ยอย่างน้อยประมาณ 20% แล้วก็มีการขยายลายสินค้าไปใน product อื่นๆรวมถึงการขยายออกต่างประเทศด้วยครับเพราะว่าเรามองว่าในตอนนี้เป็นเทรนด์ของ T-Beauty เป็นช่วงของสินค้าที่เป็นแบรนด์ไทยอย่างเงี้ยครับในการที่จะขึ้นมายึดครองเหมือนกับยึดครองพื้นที่ในตลาดเครื่องสำอางและเราก็คิดว่าเทรนด์ของ T-Beauty อ่ะสามารถที่จะแข็งแรงพอในการออกไปรุกตลาดต่างประเทศได้ด้วยครับ MEILINDA ก็วางแผนว่าเราจะกระโดดไปในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน
อย่างวันนี้ได้น้องมินมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้คุณมิ้มมาร่วมงานในวันนี้เพราะเรามองว่า
ครับ ครับ
คุณมิ้มเหมือนกับเป็นตัวแทนของสาวๆ Gen Z อย่างเงี้ยครับที่มีความน่ารักสดใสเข้าถึงง่ายประมาณนี้ซึ่งเราคิดว่ามันล้อไปกับ product ของ MEILINDA ที่เราพยายามทำ product ให้เข้าถึงง่ายแล้วก็มีความแบบสดใสน่ารักประมาณนี้เหมือนกันครับ
อ่ะ
แล้วมิ้นท์ล่ะคะได้มา
มิ้มความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างลูก
ค่ะ
MEILINDA ครับ
โหเอาจริงๆดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จริงๆ หนูก็ใช้ MEILINDA มานานแล้วเหมือนกันค่ะ เป็นแฟนคลับเลย
ขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ ชอบมากผลิตภัณฑ์เขาดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้หนูก็ได้ลองแต่งของ MEILINDA มาเหมือนกัน จะบอกว่ามันดีมากๆเลย แล้วก็เหมือนตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีความสนุกไปในตัวของเขา
ครับ
เหมือนหยิบมาแค่ชิ้นหนึ่งแต่ว่าใช้ได้หลายแนวเลย อย่างวันนี้หนูก็แต่งเป็น cool tone เนี่ยค่ะ ชอบมาก
เอออยากมีการปรับเปลี่ยนแบบ packaging อะไรมันมีดูสวยจึ้งอะไรอย่างงี้ด้วยเรา
อุ๊ยจะบอกว่าใช่ packaging คือดีมากเพราะว่าเหมือนแบบเหมาะกับ
ครับ
gen หนูมากมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีลูกเล่นมีเอกลักษณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราในฐานะ Gen Z เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ว้าวเลยค่ะ
เออ
เหมือนตอนแรกเนี่ยเปิดมาแบบอุ๊ยเขามีหลายช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลูกเล่นมีหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักมากค่ะ
อยากให้คุณแชมป์ฝาก
ฝากครับฝากแบรนด์เลย
แบรนด์นิดนึงว่าหาซื้อช่องทางติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็มี
ครับก็ขอฝากแบรนด์ MEILINDA ด้วยครับแบรนด์ไทยที่ตั้งใจทำสินค้าให้กับทุกคนมากจริงๆแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนสามารถติดตาม MEILINDA ได้ทาง MEILINDA Official นะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ทางร้านเครื่องสำอางทั่วไปแล้วก็ร้าน Modern Trade
อ่ะน้องมิ้นฝากอีกนิดนึง
ฝากแบบครับ
ค่ะ ก็ฝาก MEILINDA ด้วยนะคะ อย่างหนูเนี่ยหนูก็ใช้มานานแล้วเหมือนกัน ยังไงก็ฝากแบรนด์นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแบรนด์เขาแบบว่าดีจริง ๆ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
โอเคคร
insert นิดนึงก่อนนะคะ
ับขอบคุณครับพี่เธอถ่ายรูปนะครับ